ซ้ายอุกาบาตกุหลาบดำ Man of Steel ซอลินอู แอดมินเชื่อนะครับว่ามีแฟนมวยไม่น้อยที่ต้องการเห็นทางด้านกุหลาบดำนั้นเจอกับทางด้านซอรินอู โดยทั้งคู่นะครับไม่ว่าจะเป็นกุหลาบดำและทางด้านซอลินอูล้วนแล้วแต่เป็นนักมวยที่มีกำปั้นหมัดดินระเบิด พลังกำปั้นนั้นเปรียบเสมือนสัญลักษณ์หรือเป็นยี่ห้อจุดขายของมวยทั้งคู่ เปอร์เซ็นต์การน็อกเอาท์ด้วยอาวุธของทั้งคู่นั้น ส่วนใหญ่แล้วล้วนเกิดจากพลังกำปั้นที่หนักหน่วงรุนแรง อาจจะพูดได้ว่านักมวยทั้งคู่นะครับ เป็นนักมวยที่มีพลังกำปั้นอยู่ในลำดับต้นๆของรุ่นเบนตัมเวท หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ ใครประมาท ใครเผลอ ใครพลาด ใครพลั้ง คู่ต่อสู้มีสิทธิ์ที่จะหลับล่วงลงได้ทุกวินาที แม้ว่าฟอร์มหลังของทางด้านซอรินอูนะครับจะเพิ่งพ่ายแพ้ให้กับทางด้านนาบิลมา แต่ก็ต้องถือว่าดีเกินคาดนะครับ เนื่องจากว่าแฟนมวยชาวไทยและแฟนมวยทั่วโลกเนี่ยต่างมองว่าไฟต์นี้เนี่ยซอลินอูมีสิทธิ์ที่จะโดนทางด้านนาบิลนั้นน็อกได้นะครับ แต่ผลการชกกลายเป็นว่าทางด้านนาบิลไม่สามารถที่จะเก็บ ซอลินอูไปได้ แต่ก็ถล่มเอาทางด้านซอลินอูแพ้คะแนนไปแบบขาดลอย ถึงแม้ว่าซอลินอูนั้นจะโดนจะโดนอาวุธในไฟต์นี้เนี่ยฮะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหมัดเท้าเข่าศอกที่ทางด้านนาบิลประเคนให้กับทางด้านซอลินอูนั้นเยอะมากๆนะฮะแต่ซอลินอูก็บ่อยยั่นนะฮะเดยยังคงเดินเข้าหาโบกไม้โบกมือตบแขนตบขาว่าเอามาอีกแทงมาอีกทำมาอีกสิฉันทนได้แค่นี้มันธรรมดามากสำหรับ Man of Steel คนเหล็กอย่างฉันนะครับทางด้านนาบิลนะฮะทั้งประเคนทั้งเข่าทั้งหมัดทั้งศอกทำไปทำมาจนแบบลองหู้ว่าเฮ้ยพี่แกสามารถทนอาวุธของตัวเองได้ขนาดนี้ได้ยังไงนะฮะเพราะตัวเองนั้นก็ทั้งแทงเข่าควันศอกต่อยหมัดเตะไปจนสุดแรงนะจนเกือบท้อไปเหมือนกันแฟนมวยลองคิดดูนะครับว่าทางด้านซอลินอูทนไม่ทนนะครับทนจนกระทั่งที่นาบิลต่อยหมัดจนมือเนี่ยเริ่มเจ็บนะฮะและทำให้นาบิลนั้นออกหมัดน้อยลงและไปเน้นในส่วนของอาวุธลูกเตะลูกเข่าและศอกแทนบ่งบอกได้เลยว่า Man of Steel นี้ไม่ได้มาด้วยโชคช่วยแต่มาด้วยความสามารถความมหัศจรรย์ของร่างกายซอลินอูล้วนๆนะครับที่สามารถทนอาวุธได้ถึงขนาดนี้ก็ต้องขอปรบมือให้กับทางด้านซอลินอูนะครับอาจจะเพราะเสียเปรียบในเรื่องของช่วงชกทางด้านนาบิลยังมีอาวุธแม่ไม้มวยไทยที่เหนือกว่าครบเครื่องกว่าจึงทำให้ทางด้านคนเหล็กพม่าแพ้คะแนนไปแบบขาดลอยแต่ก็ได้ใจแฟนมวยชาวไทยและแฟนมวยชาวพม่าไปไม่ใช่น้อยนะครับที่ไม่ยอมทิ้งตัวและยังคงเดินเข้าหานาบิลตลอดทั้งสามยกส่วนทางด้านกุหลาบดำนะครับก็โชว์ฟอร์มได้อย่างสวยสดงดงามนะครับถึงแม้ว่าเริ่มเกมการชกมาในยกที่หนึ่งที่สองนั้น ทางด้านกุหลาบดำกับเสือเบกยังไม่ได้ออกอาวุธอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับ ต่างฝ่ายก็ต่างเก่งอาวุธของกันและกันนะครับยังยึกยึกยักยักอยู่นะครับ กรรมการก็พยายามที่จะเรียกทั้งคู่นั้นให้ชกกันนะครับ จนกระทั่งเกมการชกเข้ามาสู่ยกที่สามนะครับ เป็นทางด้านกุหลาบดำเปิดเกมเข้าหาทางด้านเสือแบล็คนะครับ และก็เป็นผลทางด้านกุหลาบดำปล่อยหมัดซ้ายอุกาบาตจนทางด้านเสือแบล็คนั้นออกอาการนะครับ ถอยล่อนและกุหลาบดำก็ไม่ปล่อยให้วินาทีทองนะพยายามเข้าไปปิดเกมให้ได้สุดท้ายแล้วทางด้านกุหลาบดำก็ปล่อยซ้ายอุกาบาตอันทรงพลังส่งทางด้านเสือแบล็คลงไปนอนให้กรรมการนับสิบเอาชนะน็อกไปได้ในยกที่สามถือว่าโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดยอดเยี่ยมประทับใจและเป็นการเรียกความมั่นใจกลับมาอีกครั้งหลังจากที่เจ้าตัวนั้นแพ้ติดต่อกันสองไฟนะครับโดยแพ้น็อกทางด้านนาบิลและแพ้คะแนนให้กับทางด้านน้องโอม และในที่สุดนะครับไฟนี้กุหลาบดำสามารถกลับมาเรียกความมั่นใจของตัวเองกลับคืนมาได้อีกครั้งหนึ่งและยังคงอยู่บนหนทางแห่งการที่จะมีโอกาสชิงแชมป์โลกหรือมีไฟใหญ่ๆต่อไปกุหลาบดำนั้นอายุเพียงแค่ ยี่สิบหก ปีเท่านั้นนะครับแต่ประสบการณ์ของเขานั้นชกมวยมาตั้งแต่เด็กและขึ้นมาเป็นยอดมวยตั้งแต่อายุยังน้อยอายุ ยี่สิบหก ปีนะครับดูแลตัวเองดีๆมีวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาช่วยมีในเรื่องของโภชนาการนะครับและมีการปรับแผนฟิตซ้อมอยู่ตลอดเวลาเชื่อว่ากุหลาบดำเนี่ยก็ยังมีลุ้นในหนทางที่จะชิงแชมป์โลกสร้างชื่อเสียงสร้างเงินสร้างทองให้กับตัวเองนั้นอีกหลายปีและอีกหนึ่งไฟนะครับที่จะเป็นตัวชี้วัดกุหลาบดำว่าเขายังสามารถที่จะพัฒนาหรือไปต่อในระดับที่สูงกว่านี้ได้อีกไหมนั่นก็คือการเจอกับทางด้านซอลินอูถือว่าเป็นมวยถูกคู่ถูกเวลามากๆนะตอนนี้นะครับซอลินอูนั้นเพิ่งได้สัญญาวันใหญ่มานะครับและการเจอกับทางด้านนาบิลเป็นการไฟแรกหลังจากที่เจ้าตัวได้สัญญานะครับและก็พ่ายแพ้ให้กับนาบิลลงมาส่วนทางด้านกุหลาบดำสามารถเอาชนะเสือเบกซึ่งเสือเบกนะครับเรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่าเสือเบกนั้นได้สัญญาของวันแชมเปี้ยนชิพไปและมีโอกาสขึ้นชกในรายการวันใหญ่ถึงสองครั้งด้วยกันและกุหลาบดำก็สามารถเก็บนักมวยที่ได้สัญญาวันแชมเปี้ยนชิพไปได้แล้วหนึ่งคนหากว่ากุหลาบดำเจอกับทางด้านซอลินอูและสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเอาชนะทางด้านซอลินอูได้อีกซึ่งซอลินอูก็ถือว่าเป็นนักมวยที่ได้สัญญาวันมานะครับก็อาจจะทำให้กุหลาบดำนั้นมีโอกาสได้รับสัญญาวันแชมเปี้ยนชิพขึ้นไปลุยวันใหญ่อีกครั้งหนึ่งซึ่งนั่นเป็นเป้าหมายของกุหลาบดำอยู่แล้วนะครับในการที่จะได้สัญญาวันแชมเปี้ยนชิพเพื่อไปต่อยรายการใหญ่และถ้าเกิดว่าทั้งคู่เจอกันนั้นก็ถือว่าเป็นไฟ ที่ตื่นเต้นเป็นไฟที่สนุกแน่นอนนะครับผมและล่ามแฟงเนี่ยได้ประกาศกันคอขึ้น เอ็น อี นะครับรับไปเลยโบนัส สามแสนห้าหมื่น บาท พอคู่นี้เจอกันนะครับโอกาสที่จะไม่ครบยกกันนั้นมีโอกาสเป็นไปได้สูงมากๆเป็นอะไรที่น่าติดตามมากๆนะครับว่าหมัดอันหนักหน่วงของกุหลาบดำเนี่ยจะสามารถกดซอลินอูนั้นให้นับให้ล่วงให้เซได้ไหมขนาดหมัดของฟาบิโอเลยิตที่ว่าหนักๆแล้วนะครับยังไม่ระคายละยังไม่ระคายผิวสะเทือนทางด้านซอลินอูเลยนะครับแม้กระทั่งนาบิลที่กดทั้งในส่วนของนักรบนกกุหลาบดำนะครับและได้นับเมืองไทยมาเนี่ยยังไม่สามารถทำอะไรทางด้านซอลินอูได้เลยก็ต้องมาดูนะครับว่าหมัดหนักๆซ้ายอุกกาบาตเนี่ยจะถล่มเอาคนเหล็กเนี่ยสั่นสะเทือนหรือระคายผิวได้บ้างหรือเปล่า หากทั้งคู่เจอกันนะครับรูปเกมการชกเนี่ยเป็นทางด้านซอรินอูเนี่ยเดินเข้าหากุหลาบดำแน่นอนนะครับและกุหลาบดำเองก็ขึ้นชื่อว่าเป็นนักมวยที่รอจังหวะสองในการบวกหมัดเนี่ยได้ดีคนหนึ่งเขาทำได้ยอดเยี่ยมทุกครั้งในการที่เจอกับนักมวยที่เดินเข้าหาเขานะครับนักมวยต่างชาติหลายๆคนเนี่ยที่เดินเข้าหากุหลาบดำก็ต้องพบกับความพ่ายแพ้ลงไปทั้งสิ้นทางด้านซอรินอูนะครับถ้าเกิดเจอนักมวยที่รูปร่างใกล้เคียงกันหรือสูงกว่ากันไม่มากโอกาสที่ทางด้านซอรินอูนั้นจะออกอาวุธได้อย่างถนัดออกอาวุธได้อย่างเข้าเป้า น่าจะเป็นไปได้สูงกว่ากับการเจอกับทางด้านนาบิลที่มีส่วนสูงแตกต่างกันถึง ยี่สิบสอง ปีนะครับซึ่งทางด้านกุหลาบดำนั้นมีส่วนสูงเตี้ยกว่าทางด้านซอรินอูถึง สี่ เซนติเมตรด้วยกันนะครับกุหลาบดำมีส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตรทางด้านซอรินอูสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตรซอรินอูได้เปรียบในเรื่องของช่วงชกด้วยนะครับโอกาสที่ซอรินอูเดินเข้าหาเดินเข้าทำเนี่ยบี้ติดๆเนี่ยคู่ต่อสู้เนี่ยจะสามารถหายใจทันหรือว่าปัดป้องอาวุธได้ตลอดทั้งสามยกคงเป็นไปได้ยากทางด้านกุหลาบดำนะครับมีโอกาสในการที่จะชนะซอรินอูได้นั้นน่าจะชนะได้ด้วยคะแนนนะครับโอกาสน็อกซอรินอูเนี่ยเชื่อว่ามีน้อยแต่ในขณะเดียวกันซอรินอูถ้าเกิดเจอกุหลาบดำเนี่ยเขามีโอกาสที่จะชนะน็อกได้สูงโอกาสชนะคะแนนซอรินอูก็มีโอกาสชนะคะแนนกุหลาบดำได้เหมือนกันถ้าเกิดว่าหนึ่งในสามยกเนี่ยทางด้านซอรินอูสามารถต่อยกุหลาบดำล่วงต่อยกุหลาบดำนับได้นะฮะและกุหลาบดำสามารถเอาตัวรอดได้ทางด้านซอรินอูก็มีโอกาสชนะคะแนนดังนั้นเนี่ยซอรินอูน่าจะมีโอกาสชนะทั้งน็อกและคะแนนทางด้านกุหลาบดำหากวัดกันที่ฝีมือนะครับแน่นอนกุหลาบดำฝีมือนั้นเหนือกว่าทางด้านซอรินอูอยู่แล้วนะฮะในรูปแบบมวยไทยอาวุธหมัดเท้าเข่าศอกนั้นครบถ้วนกว่าทางด้านซอรินอู หากพูดในเรื่องของความทรหดอดทนเนี่ยต้องยกให้กับทางด้านซอลินอูเลยฮะ และถ้าเกิดว่าบอกว่าหมัดใครหนักกว่ากันนั้นพอๆกัน หากแลกกันนั้นโอกาสที่ซอลินอูจะน็อกกุหลาบดำนั้นมีโอกาสเป็นไปได้สูงมาก แต่ถ้าเกิดว่ากุหลาบดำอาศัยจังหวะฝีมือนะครับ เก็บอาวุธและสามารถประคอง เกมการชกได้ตลอดทั้ง สาม ยก ไม่พลาดไปโดนหมัดของซอลินอูเสียก่อนนะครับ เชื่อว่ากุหลาบดำนั้นมีโอกาสในการที่จะชนะคะแนนทางด้านซอลินอูสูงมาก จึงบอกนะครับว่ามวยคู่นี้เนี่ยเป็นคู่ที่น่าสนใจมาก และเชื่อว่าทีมงานวันเนี่ยน่าจะคิดแบบเดียวกับทางด้านแฟนมวยหลายคนและแอดมิน น่าจะมีคู่นี้เนี่ยอยู่ใน list แน่นอน เพราะถ้าเกิดว่าทั้งคู่เจอกันเนี่ยมันมีอะไรให้เราได้จินตนาการ ถือว่าไปกระตุ้นต่อมจินตนาการเราเนี่ยให้คิดได้หลากหลาย หลากหลายแบบว่ากุหลาบดำจะสามารถเอาชนะซอลินอูได้ยังไง หมัดของซอลินอูและหมัดของกุหลาบดำใครหนักกว่ากัน และถ้าเกิดว่าซอลินอูเจอคู่ต่อสู้ที่รูปร่างพอๆกับตนหรือว่าเสียเปรียบตนเนี่ยซอลินอูจะสามารถถล่มเอาชนะน็อกได้หรือไม่ เป็นไฟท์ที่แฟนมวยคิดได้หลายแง่มุมหลายทางมากๆนะครับ ถือว่าเป็นอีกไฟท์หนึ่งที่ต้องจับตาและเชื่อว่าคู่นี้มีโอกาสได้เจอกันสูง แฟนมวยคิดเห็นยังไงนะครับ คิดว่ากุหลาบดำหรือซอลินอูถ้าเจอกันเนี่ยใครจะชนะ และถ้าเจอกันเนี่ยคู่นี้มีโอกาสน็อกหรือคะแนนสามารถที่จะคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมรับฟังยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และเจอกันใหม่ในคลิปหน้า aek studio ขอบคุณครับ